เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้ก็มา วัดหลวงปู่วัดชัยมงคลหลวงปู่หลวงปู่เซียนเนาะ
เสียน
หลวงปู่เซียนนะครับ
เสียนสอเสือ
เซียน ท่านอายุร้อยเจ็ดปีนะครับได้รับพัดยศ เป็นเจ้าวาดนะครับ นะเป็นเจ้าวาดอายุเยอะที่สุดนะครับเป็นเจ้าวาดอายุเยอะที่สุดนะครับ ปกติถ้าข้าราชการเกษียณแล้วนะครับเกษียณสองรอบหรือ
ราชการเนี่ยเสียปีรอบเลยค่ะ
เกษียณสองรอบนะแต่ท่านเพิ่งได้พัดยศนะครับ นะครับเนาะเป็นเจ้าวาดอยู่วัดชัยมงคล ขึ้นบ้านอะไรครับนี่
บ้าน
นนอาว
อ่าหมู่สี่หมู่สิบ
หมู่สี่หมู่สิบมันขึ้นตำบลอะไรเนาะ
ตำบลรุงค่ะ
ตำบลรุง อำเภอ
กันทะลัก
กันทะลักตอนนี้อำเภอกันทะลัก จังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ญาติโยมทำเพื่อฉลอง พัดยศของท่านนะครับมี
ดูแท้เด้อดิ
ยายตั้งใจดีมากเลยเนี่ย ยายว่าเลขอะไรน้ำกินนี่นะ
ยาย
ความยาว
ความยาวหกถึงเจ็ด
หกถึงเจ็ด หกเจ็ดศูนย์นะนะ
หกเจ็ดศูนย์
แม่นบ่ล่ะ
โอ้ยเนาะยายบอกหกเจ็ดศูนย์
ช่องช่อง ช่องพรักเลขเอ้ยเนี่ย
ขุมทรัพย์พญานาคเด้อยายเด้อ
ไอ้ มีมีเลขแม่นบ่ช่องนี่ไหม
มีครับนี่
บ่
ก็ยายบอกแล้วเมื่อกี้นี่หกเจ็ดศูนย์อย่าลืมเด้อ
อ๋อ
เออมันเกิดประกาศเทละ
เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้ก็มา วัดหลวงปู่วัดชัยมงคลหลวงปู่หลวงปู่เซียนเนาะ
เสียน
หลวงปู่เซียนนะครับ
เสียนสอเสือ
เซียน ท่านอายุร้อยเจ็ดปีนะครับได้รับพัดยศ เป็นเจ้าวาดนะครับ นะเป็นเจ้าวาดอายุเยอะที่สุดนะครับเป็นเจ้าวาดอายุเยอะที่สุดนะครับ ปกติถ้าข้าราชการเกษียณแล้วนะครับเกษียณสองรอบหรือ
ราชการเนี่ยเสียปีรอบเลยค่ะ
เกษียณสองรอบนะแต่ท่านเพิ่งได้พัดยศนะครับ นะครับเนาะเป็นเจ้าวาดอยู่วัดชัยมงคล ขึ้นบ้านอะไรครับนี่
บ้านโนนอาว
นนอาว
อ่าหมู่สี่หมู่สิบ
หมู่สี่หมู่สิบมันขึ้นตำบลอะไรเนาะ
ตำบลรุงค่ะ
ตำบลรุง อำเภอ
กันทะลัก
กันทะลักตอนนี้อำเภอกันทะลัก จังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ญาติโยมทำเพื่อฉลอง พัดยศของท่านนะครับมี
ดูแท้เด้อดิ
ยายตั้งใจดีมากเลยเนี่ย ยายว่าเลขอะไรน้ำกินนี่นะ
ยาย
ความยาว
ความยาวหกถึงเจ็ด
หกถึงเจ็ด หกเจ็ดศูนย์นะนะ
หกเจ็ดศูนย์
แม่นบ่ล่ะ
โอ้ยเนาะยายบอกหกเจ็ดศูนย์
ช่องช่อง ช่องพรักเลขเอ้ยเนี่ย
ขุมทรัพย์พญานาคเด้อยายเด้อ
ไอ้ มีมีเลขแม่นบ่ช่องนี่ไหม
มีครับนี่
บ่
ก็ยายบอกแล้วเมื่อกี้นี่หกเจ็ดศูนย์อย่าลืมเด้อ
อ๋อ
เออมันเกิดประกาศเทละ ช่องเอ้ยไหม
สี่ทุกคนทุกท่านนะครับ อาจารย์ไปเห็นเลขอยู่นี่นะครับเดี๋ยวเราไปดู เลขอาจารย์สมจิตว่าได้เลขที่นี่นะครับต้น ต้นอะไรนะเดี๋ยวไปดูก่อน ใหญ่สุด ยาวเลยนี่ ยายพื้นยาวเลยนะนี่ สมมติให้ปะนี่ เอามาตากมาตากแห้ง อ๋อ อ๋อ
เออก็ยมมาหาเลย
หมูห่าได้กี่ปืนนะยาย
โอ้ได้ประมาณแปดให้เล่น
เป็ดจะทำเยอะบ่นี่เยอะมาก
เออเยอะ มันเจ็บคอเต้ เออตอนเรื่อย
นะครับตำซาดเองอะไรเองนะครับ
เออแล้วแต่ ค่ะโยมมาอ่อยจะเธอกับ
อ๋อ นี่เก็บมาไกลไหมยายที่นี่
โอ้ยยังเก็บตั้งนานแต่ยายมันได้เต้
โอ้นี่มันเก็บมาจากไหนเนาะ
เออแถวแถวใดก็ยายบอก
ยาวสเลย เกาะบ่นี่ เรียกอะไรนี่
โอ้ยตายฮะถูกได้
ท่านไหนตกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแหละ
คนมันทันได้พร้อมอยู่
จะปาใด
มันโลกซื่อๆ ทำตื่นเต้น
กันตั้งเยอะได้เก่งในเวียนลังตักทุกบ่ มันป้าได้
เสียวเถอะเนาะ
เออ
อ๋อ
เสียว
มือแตก
ลากไปซื่อๆนะตื่นเลยเด้อ
มือแตกซ่ามือเว้นนี่
แค่หยอกเล่นไม่ใช่เนาะเมื่อกี้นี่หยอก อ๋อ
เปล่าแห้งเนาะ
ดูตั้งหลังเห็นแล้วบ้าง กูแย่ดิประเด็นแน่ประเด็นพูดตั้งหลังกัน ถอนใหม่ถอนรุ่นแรกเลย
มันมือมันจะเร็วเนาะ
บ่แล้วเนาะ
มันเร็วง่ายๆเลยนี่
แต่ได้เฮ็ดจะเศร้าแล้ว
มาเฮ็ดสวยแล้วบาย
เอ็มมือหนึ่งจะได้เยอะยาวขนาดไหนครับถึงเม็ดบ่
ฉันเพลบ่แห้งเลยจังได้ตำ
เม็ดหนึ่ง
แต่อยู่มื้อละสี่เม็ด
สี่เม็ดอ๋อ
สี่เมตรไหน
เหมือนสี่เม็ดเนาะ
ปล่อยมาครับ
เออเสือกอย่างดี
เจอแดเขาจะตามตลอด
ตามเสือตามสาด
โอ้ยก็เลย
ดึงขาดึงดึงอันนั้นแกดึงสาดเทล่า
ตื่นเต้นก่อน
เขาดึงใหม่
อืม
ยัดผิด
มันแล่นขึ้นเทิง
อืม
ดึงเทิงเลย
หลวงปู่ร้อยเจ็ดปี
เอากระซุกไปกิน นี่เป็นนักต้น
เออได้ขยับมาทีละนิด
กูโตพร้อมได้พร้อมเนี่ย
ถึงหน้าคือเต้า
เดินหน้าเต้า
ครับนี่ เอฟ ซี เดินนะครับอ่ะ หลวงตาอายุร้อยเจ็ดปีเด้อจะฉลองตราตั้ง เอฟ ซี ตามศาสตร์เพื่อจะให้ปู่ต้อนรับญาติโยมนะครับ ทำ
เพิ่นยานเพิ่นยานบ่แล้ว
ทำเองเลย
ไว้มันก็ไว้
เจ้าสิเอาให้มันแล้วบ่
คนเคยเฮ็ดไว้มันก็ไว้
ตื่นเต้นนี่เราก็ย่านย่านเคยโดนไหมครับ เคยโดนตามมือบ่ เอ๊ะ
บ่ครับ
โดนบ่ โดนตามก็ตามนิดหน่อยบ่เคยโดนตามไหม
นี่ก็ที่ผู้มัดทั้งกลางแล้ว ก็ให้จ้า
อืม
ไอ้ ได้เต๋อ
คนมัดก็มัดนะครับ
โอ
คน้ตำก็ตำนะ
ยยังไม่ได้ชำนาญเว้ย
นี่ครับวิธีแย่มาแย่แย่แล้วแย่แล้วครับปุ๊บเนี่ย
แน่ไม่ยกมือ
สั่น
มาไหม อ๋อมันดึงมันน้ำใหม่
เออเออ ปึ๊กอืม
ไปเวียนว่าเป็นตู้ เลยอาหมวย
อันนี้มันโชมนู้
ไม่ไม่หมวยนะ
อันนี้มันหอกอันนี้
เออ
อันนั้นห่างกันเห็น
เสีย
เดี๋ยวทีก็กัน อย่าประพฤติเดมือมากเลยมือหักเลย
เตมือยะคอยสิ
นี่ยังห่างอยู่เด้นี่ของทั้งบ้านของบโลเขาอีกทีเลย
คอยสิคอยสิจับไม้เพิ่นไว้ติ
หาลายจะสิดึงใหม่เข้าไหวได้
มือมือสิเตไปแล้วสิจับไม้เพิ่นได้มึงหั่น
จับไปโน้ตจับอยู่จับทัน
ไวนะครับ มือวัยรุ่นนะไว <laughs> นี่ครับโอ้
อ่า
เออ
ไอ้โย
สนุกสนานคือสิถูกเลขเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ทำทำเสื่อเนาะ
จ้า
เสื่อให้ให้วัดหรือเปล่าครับ
ค่ะ ให้
เอาเอา
เอิ้นเชื่อ
วัดค่ะให้วัด
ให้ให้วัดเอาไว้ใช้
เนี่ยเอิ้นศาสตร์
ศาสตร์กับศาสตร์เชื่อกับ
ในวัดเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เชื่อ
ฉลองพัดยศหลวงปู่
ฉลองพระยศ อ๋อ ต้องทำถวายกี่ผืนครับนี่
แล้วแต่ค่ะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ
อ๋อเอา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 ปูแถวนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ
ไว้ปูบริเวณงานนะคะ
ครับ
ได้บุญเยอะนะครับนะ
ได้พ่อสิบพื้นเลย
ยังยังยัง
ไม่ได้พ่อสิบอยู่นะ
อืม
หน่วยมันพอสิบ
ผืนผืนหนึ่งนี่กี่เมตรครับกี่ เท่าไหร่ครับ
อนุประมาณเมตร
พื้นหนึ่งก็ประมาณตัวนั้นมัน
หกเมตรกว่า
หกเมตรห้าสิบ
หกเมตรกว่ากว่า
ตัวนี้มันเจ็ดเมตรบ่เจ็ดเมตรแปดสิบตัวนี้
เป็นหกเมตร
ครับในหลวงตาหลวงตาสลับวิทยุ เบอร์วิทยุสลับบอกตา
มันบางใจ
โอ้เบอร์น้องน้อง
อ่า
อืมจ้ะ
ก็บ้านเธอ
เออ
แม่ใจ
เบอร์ตะเขมรนะ อืม หลวงตาก็จะมีวิทยุฟัง หลวงตาสลับตะเขมรนะ ฟัง หลวงตาสลับเขมรฟังแต่เขมรนะมัน อืมหลวงปู่ฟังแต่เขมรนะครับ
อ๋อ ไม่เลยจะหา เปิดประสาท
อ๋อเจ๊ก
อ่าเปิดประสาท
เปิดประสาท ประสาทอีกเขมรเนาะหลวงตา
อ่า
อืมสาธุ
ครับใครเออ ใช่ เปิดประสาท โน่
อืม